สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel จากพี่น้องจ้าเช่นเคยนะคะ น้องหวึ่งก็มีแนวทางมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะอ่าเป็นแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะของวันที่สิบจ้ะพี่น้องจ๋าก่อนจะไปชมของวันที่สิบเดี๋ยวเราจะมาสรุปของวันที่เก้ากันก่อนนะคะอ่าวันที่เก้าพี่น้องดูสิ น้องหวึงดูดูแล้ววันนี้หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงก็ให้ไป วิ่งที่ห้าเนาะวิ่งห้ารูดห้านะคะ ห้าไม่มาสักตัวเลยจ้ะพี่น้องจ๋าต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ วันนี้หลุดนะคะ อ่าก็จะมีเข้ามีหลุดบ้างเนาะพี่น้องเนาะของเมื่อวานเข้าศูนย์เก้าตรงๆวันก่อนก็หลุดวันนี้ก็หลุดค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่สิบเลยค่ะ ค่ะตามต่อกันของวันที่สิบเนาะ อ่าวันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะพี่น้องจ๋า ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ อ่าฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ อ่า ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าก็จะมีเข้ามีหลุดบ้างเนาะพี่น้องจ๋า เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ อ่ามาดูวันนี้ว่าน้องหวึงจะให้ วิ่งรูดตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋า เอาดูสีมาเขียนวิ่งรูดเฉยเลยอ่าวันนี้ให้ที่เก้านะคะพี่น้องจ๋า อ่าเก้านะคะ วิ่งรูดเก้าค่ะพี่น้องจ๋า เก้าตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า อ่าเก้าก็จะมีเก้าศูนย์เนาะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้าจ้ะพี่น้องจ๋าอ่า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่าใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆในเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อ่าสุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ